แค่หนังพอง
ไม่ว่า ขาด
ไม่ถึงกับไหม
นี่คือเราไปเช็คสต็อก
แล้วทำอะไร
เช็ค
สแกนเข้าก่อนจะได้สบายใจ
หม้อมันลุก
ออกไม่เท่าไหร่แล้วสแกนก็ดีไม่สแกนก็ไม่เป็นไรลืมเขียนใบเอา
หม้อเล็กนะ
ตอนหลังไม่ได้สแกนออกนะสแกนเข้าอย่างเดียวพอแล้ว
กลับบ้านก่อนคือไปสแกนตอนเช้าแล้วแม่งก็เปิดบ้านเลยกลับบ้านเลย พี่นิวเนี่ยเคยทำตอนนั้น
มีเพลงฟังด้วย
จะตัดทางไปวัดแล้วนะ
เออเออ
พรุ่งนี้วันศุกร์นี่หว่ายี่สิบสามวันเสาร์
จะดับเอาดิ
เอาเลยใส่เลย
เอาอย่างนี้เลย
มันจะดับเอา
ได้อยู่
มันไม่เดือดเนี่ย
หม้อมันเล็กกับเตา
กินแล้วก็นั่งอยู่คนเดียว
ไม่หั่นก่อนนะหั่นให้หลัง
เมาแล้วก็เรียกอยู่คนเดียว
หันที่หลัง
มาดี
ไม่มีใครคุยด้วย
ว่า
ก่อนอะทางมันดีอยู่แล้วอะมันแยก
คนซับซ้อนมากเลยมันทำ
อันนี้มันหมุนไปหมุนมาอยู่
โอ้ยรู้ว่า
ได้อยู่แต่ว่า
แล้ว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 ถามมันว่าเสียงโอเคไหมมันบอก มันนั่งเอากีตาร์ผมไลฟ์สด ที่มันไลฟ์สดดีดกีตาร์เนี่ยกีตาร์ผมนะมันบอกว่าเสียงยังดีเลยนิ่งเลย
ไม่ได้ซีอิ๊วขาวอ่ะ
ลูกขาวฟ้า
เอาเอาฝาเขียวมีไหมฝาเขียว
หอยก็พอนะ
ไม่รู้ฟ้าเขียวหรือฟ้าน้ำตาล
ซอสฝาเขียวนะ
พี่พี่จะไปแทงไหนได้ กินได้แล้วเนี่ยเนี่ยถ้าใครไม่อยากหอมอ่ะ
แทงหอยมันมันมันแทงมันไม่ไม่ได้แทงง่าย มันแทงหอยนะครับ
เนี่ยกินได้แล้วเนี่ยเริ่มอยาก
น้ำหลังมันต้องมันต้องมันต้องพันก่อนนะใช่มันตึงมันพันมาได้หรอกอะ
ใช่ มันแต่แต่จริงมันต้อง
เออ
มันย่างสดนะพี่มัน
เสียบก่อนเสียบก่อนเอาไม้จิ้มฟันเสียบก่อน
กัดมันก่อนทิมไปเลย
เออ
เสียบก่อน
ทิมเฉียงมันลูกหนู
นั่นแหละเสียบมันอยู่เฉยๆ
เออ
เอาแค่อยู่นะ
อ่ะ
อันนี้ปุ๊บอย่าไปหักอย่าไปหัก เสียบอย่างเงี้ยลงมาอย่างเงี้ยมันลงมาอย่าให้มันหักอย่างเงี้ยงอเฉยๆให้มันอยู่ ให้มันคู่กันเฉยๆ
เดี๋ยววันเดียวแล้วก็ม้วนเอาอ่ะเออนี่
เออ
ม้วนเลย
อ่าม้วน
แค่ให้มันอยู่ก็พอแล้ว
เอาแค่เนี่ยเนี่ยเวลาเวลาเวลาเสียบเนี่ยอืมต้องให้สอนต้องให้สอนต้องให้สอน
ม้วนชิดๆกันเลย
หมุนชิดเลยตบลงตบลงเออ
ต้องให้อาจารย์เน่งสอนเสียต้อย
เออ เนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ย
พอละ พอละ
อีกวันนี้เลย
นี่
โอ้
แค่จับวิ่งห่อมันก็
เสียบลงไป
ก็เปลืองแย่ดิหนู
แล้วมีกรรไกรตัดไหมเนี่ย
มีดอีกแล้ว
มีดนะหนู
ยาวไป
แล้วเดี๋ยวยาว
อ๋อ มันเอาเหล็กงี้มาเอาหนู
แล้วพอแล้ว
ไม่ต้องดูต้องดู
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
ตรงไอ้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 
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อ่า เสียบ
แล้วเวลากินอ่ะ
นี่เวลาเสียบก็เสียบอย่างนี้
เสร็จมากินอันใครมันแล้วฉีกเลย
รูดเหรอรูดออกจากตะไคร้ก่อนเหรอ
เนี่ย
อ่า ตัด
นี่
ตัดแย่
ฮะ
ฮะ
เล้งเวลากินอ่ะรูดรูดออกมาก่อน
เคี้ยวเลยแค่ตะไคร้ดิมันก็ขาวดิ
เวลากินก็รูด
ก็กัดทั้ง
รูดนี้ออกกินตะไคร้
รูดแล้วก็หั่นเหมือนเดิมเหรอมันจะได้กลิ่นตะไคร้ใช่ไหม
เออ
อันนี้รูดรูดรูดออกเลยไส้
รูด รูดไส้ออกเอาทิ้ง
รูดทิ้งไปเลยแล้วกินไปเลยแล้วเคี้ยวเนี่ย
ตะไคร้
กัดตะไคร้
เชื่อผมเลยพี่เอกไม่เชื่อน้องไม่เชื่อใครวะ
ความหามาอีกแล้ว
เขาก็รูดไอ้ไอ้ทิ้งไอ้กินตะไคร้ดัน
ก็รูดไส้ทิ้งกินตะไคร้
เออ
เราต้องการกลิ่นหอมๆของไส้เนี่ย
พันตรงนี้ให้มันอยู่ข้างบนนี่หน่อย
ไอ้กินข้าวความไส้มันติดอยู่กับตะไคร้ มามา ไอ้เล้งจะเทียบอะไรเล้งมอง
บนไหนต้องไปบนอีก
บนนี่นะ
เออ
เดี๋ยวห้ามเกินสามวันนะถ้าเกินสามวันก็จะเป็นสี่วันเลย
วันนี้เราเราเราจะจับยากไงอ่ะเราจะ ไม่นี่หน่อยเนอะนี่
นี่บนนี้หน่อย
เล้งนานๆมาทีเองก็หาแล้วตัวนะ
ระวังมือเขานะมันทะลุเลยนะ
ไม่ทะลุอันนี้มันหนาไอ้นู้นมันไม่หนา
เนี่ยของอร่อยของไส้
พอแล้วแค่นี้
ที่หนึ่งดำหมดแล้ว
ยังไม่ต้องเอียงหรอก เอาชิดๆข้างบนหน่อย
ชิดเลยก็เราก็รูดเอา
เออ
เรียกมาบ่อยอยู่เลย
ก็ได้มันลื่นได้
มาทีบททีสองสามขวด ของเขานะ
ห้าห้าขวดเลย
ทางเขาอะเออห้าขวดไงก็สองสามเนาะถ้าเป็นหกก็ไม่ได้อะ
แต่อย่างเงี้ยอร่อยแน่นุ่มแน่
ได้แค่ห้าเลย
เพราะว่าเราต้มมาก่อนแล้ว ยังไงก็ไม่เหนียว
นะเป็นไปได้
เพราะว่าทำอย่างเงี้ยอร่อยกว่านั่นเนาะ
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เกลือใช่ไหม
สิเมกกี้บอกว่าพันไม่ได้
ใช่อันนี้มันพัน มันพันมันมันไม่เหมือน TikTok ไง
อ่ะพอแล้ว
พอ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 เสียบเสียบ
เอาเหมือนทำไมติ๊กตอก
เดี๋ยวเสียบก่อน
เสียบกันดิ
เสียบก่อน
เดี๋ยวพี่เล่นเสียบ รอนิ้วตัวเองอีก
เมื่อกี้นิ้วผมกับทะลุอ่ะ
อ่ะต่อต่อเอ้
นี่ น้ำแตก
ย
อันนี้ไส้อ่อนหรือไส้ตันเนี่ย
แต่อ่อน
ต้มแล้วไง
พี่แจ๊คก็ตัดดิ
เดี๋ยวก่อนพี่วางก่อน
เสียบมัน
แกล้งผม
เออ
เรามันเดือดมือนะ
เล็งเล็งเสียบมัน
ขอโทษครับ
เล็งเสียบให้ต่อนะ
นี่เสียบยังเสียบน้องซอย
ถอนเกงก่อนดิเก็บได้ไง
มามามากินน้ำกัน
อยู่ก็
อันนี้ออกเดี๋ยวมันไม่มีเลือดจะมีเลือด อันนี้ออกก่อน
น้ำแตก
โอ้ยผม
มันเสียวนิ้วเองเหรอ
ผมสักคงกระพันมาไม่เข้าหรอก
ยี่
โอ้เสียของเลย
เอกไม่รักเรา ให้มันให้มันเดินย้อนอะไร
เอาใหญ่ๆเลยดีกว่าวะอันใหญ่ๆเลยจะได้
คือไม่ยังไอ้กระต่ายเกี่ยวกับ เก่าเกี่ยวกับเกี่ยว
พริก
เออลิ้น
ไม่เป็นไร
อ้าวเนี่ยดาราจะบอกเรากินเหรอปลักมือบอก
ก็ว่าจะไปในห้องไง
ต้องความเรียกความเรียก
ประกอบตัวประกอบ
เออ
แต่เกี่ยวไปเรื่องพี่แต่ติ๊กยุ่งนะแต่ก่อนเคยคุยกับเจนะเจมันรู้จักกัน
เดี๋ยวชื่ออะไรวะอยู่คุณคุณ
ลุงเขาเถอะ
จำได้อยู่เจมัน
เออถึงห้องกระบุญได้แล้ว ขับถ่ายลูกตะลึงนะให้ไปเล่นกลางคันไปเล่นมันขับถ่ายลูกตะลึง
โอ้ยก็มา
เอ๊ะพี่ไม่ใช่คนชิมไง
มันจะเด้งใส่หรือวะเอาคนละคนทีละคนทีละคน
กินดิ
ท่าท่าท่ากินด้วยท่ากินด้วย
เอาชิมดู
นี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้
ไม่ได้ชิมเลยรอชิมไส้ใหญ่ก็ไม่นอนแล้ว ต้องหัน
ไปกินกันเหรอ
เมนูวันนี้ที่เรารอมันต้องตั้งแต่ตีห้าเนี่ย
เออ
มันจะได้กินมันจะได้กินหอมตะไคร้เหรอ
ไม่ได้นานไม่ได้นาน
หั่นเลยได้กินได้กลิ่นตะไคร้เต็มเต็มๆเลยพี่ดึงเลย
เอาหันแน่
ดึงก็ขัดแล้ว
เดี๋ยวชิมนะครับ
อืม
แก้มแก้มเราชิมกันยังไง
เอาไอ้ตัวตาพีราพีรา
เอาไปจิ้มมันเลยไปจิ้ม
แก้ม
พีราพี
แก้ม
ไปแก้มไปแก้มเอาไปจิ้ม
จับจีราพี
ให้มันแตกพี่ หอมหอมตะไคร้
เอาตาได้เป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ไป เอาบุหรี่วางไว้ก่อนต่อละขอท่าหน่อยอู้เป็นตาญาณ
กินเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมาก
เอา
อืมหอมไหม
หอมตะไคร้หอมตะไคร้
Happy birthday to you.